สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนี่มาเอาใจสายวิบากอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิป CRF 250L CRF 250L นะฮะ สี่ล้อ เริ่มกันที่ล้อก่อนกันเลยเริ่มกันที่ล้อกันเลย ล้อเดิมนะครับพ่นสีช่างวัดพ่นสีไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปได้เป็นสีอะไรไม่รู้เดี๋ยวติดตามกันนะฮะ แล้วก็ ไปกันที่ แฮนด์ อันนี้คือ การ์ดแฮนด์นะฮะแท้ศูนย์ Honda นะฮะ รุ่นอะไรผมอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่มันของศูนย์ Honda นะฮะสั่งได้นะฮะที่ศูนย์ Honda แล้วก็เป็น การแฮนด์ นะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ แท้ศูนย์ Honda เหมือนกันนะฮะ เอาใจสายวิบากหน่อย นี่ เครื่องนะฮะท่อคันนี้เป็นอาคาครับ อาคาตลาดนะไม่ใช่ของแท้นะ แล้วก็มี บางท่อ ท้ายสั้น แหลกจับของ ช่างวัดไปซื้อข้าวมา <laughs> แหลกจับของนะฮะ ก็ประมาณนี้ เท้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ สำหรับสายเอนดูโรสายเข้าป่า แนะนำตัวนี้นะฮะ เฟี้ยว ก็จะเป็นหน้าไม้นะฮะไม้ดิจิตอลนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็น MSX ที่เอาไว้โดด เจอกัน การแฮนด์สองข้าง โช้คเป็น upside down ก็จะประมาณนี้นะฮะของคันนี้ เดี๋ยวมา ฟังเสียงท่อ CRF 250 ที่ใส่ท่ออาคานะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน